Young nigga from the 9-1, switch that over, that's
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิปฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเลี้ยงบอลแบบงูเลื้อยนะครับผม จะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งแบบฝึกนี้เราจะเริ่มจากการตั้งกรวยนะครับ ระยะห่างประมาณ1ก้าวนะครับผมนี่นะครับ
รูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มจาก4 marker ก่อนนะครับ ตั้งให้ห่างระยะห่าง1 9 4 marker ก่อนนะครับ
การเลี้ยงเนี่ยโดยปกติเนี่ยที่เราเห็นรูปแบบการเลี้ยงปกติเลยเนี่ยก็คือการเลี้ยงข้างเท้าด้านในและไปข้างเท้าด้านนอกรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับมันจะเป็นการซิกแซกแบบตรงๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ หรือว่าเราจะใช้เล่นเท้าเดียวนะครับเป็นด้านนอกด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะตรงๆแบบนี้นะครับผม แต่ในวันนี้ผมจะมาสอนการเลี้ยงแบบการเลี้ยงซิกแซกแบบมันจะไม่ได้เป็นการตรงไปอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการโค้งนะครับคดเคี้ยวเหมือนงูเลื้อยนะครับผมซึ่งลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะจะแตกต่างกันนะครับ การเลี้ยงปกติที่เราเลี้ยงซิกแซกเนี่ยเราใช้ข้างเท้าด้านนอกแตะนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนทิศทางไปแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะตรงๆแบบนี้นะครับ แต่ในรูปแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ส่วนด้านในหรือข้างเท้าด้านนอกนะครับผมเราจะใช้เป็นส่วนของปลายเท้านะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ เป็นส่วนของปลายเท้าฝั่งนิ้วโป้งนะครับเนี่ยครับเป็นฝั่งปลายฝั่งนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ฝั่งข้างนอกแบบนี้นะครับ โดยเราเนี่ยจะทำการเลี้ยงเนี่ยให้ โดนลูกฟุตบอลทุกก้าวนะครับผมด้านนอกฝั่งซ้ายก่อนนะครับเนี่ยครับเราแตะมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ ข้างเท้าด้านในปลายข้างเท้าด้านใน ฝั่งขวาเนี่ยตบนะครับและจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ข้างเท้าด้านนอกฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ แตะออกไปแบบนี้นะครับ และจากนั้นเราก็จะใช้ข้างเท้าด้านนอกฝั่งขวานะครับ ผมแตะนะครับนี่ครับคือลักษณะจะโดนบอล ทุกก้าวนะครับ มันจะไม่ตรงว่าเราเนี่ยจะต้องปลายข้างเท้าด้านนอก หรือปลายเท้าด้านในเนี่ยโดนในจังหวะไหนนะครับ แต่มันจะเป็นจังหวะเจาะจงที่ว่าเราเนี่ยจะต้องโดนบอลในทุกก้าวของเรานะครับนี่นะครับ คือโดนเนี่ยครับ91 92นะครับ คือโดนบอลในทุกก้าวของเรานะครับ โดนทุกก้าวนะครับแตะโดนทุกก้าว โดนทุกก้าวเลยนะครับผมโดยจังหวะที่เราโดนทุกก้าวเนี่ยเราใช้ส่วนของปลายข้างเท้าด้านนอก และปลายข้างเท้าด้านในนะครับผมในการที่เราเนี่ยจะทำการเลี้ยงบอลไปนะครับ จังหวะที่เราเลี้ยงเนี่ยเราก็จะเลี้ยงให้โดนผิวบอลนะครับ ผมเนี่ยครับ แบบนี้ครับเลี้ยงฉลับให้โดนผิวบอลนะครับ โดนให้โดนผิวบอล เนี่ย การฝึกแบบนี้สังเกตไหมครับว่า มันจะไม่ใช่การเลี้ยงตรงๆแบบแตะตรงๆที่แซกแบบนี้นะครับผม มันจะทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ย มันโค้งนะครับผมมันโค้งเหมือนงูเลื้อยเลยนะครับ มันจะไม่ใช่การวิ่งตรงแบบนี้นะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับรูปแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถฝึกเลี้ยงแบบนี้ได้เนี่ยตอนที่เราเลี้ยงบอลเนี่ยมีความคล่องตัวสูงเลยนะครับที่สามารถ บอลที่เราสู้มาเนี่ยเราสามารถ เลี้ยงหลบได้แบบเนียนๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ ทุกก้าวของเราเนี่ยโดนลูกฟุตบอลนะครับผม ทุกก้าวโดนลูกฟุตบอลนะครับ ฝึกนะฝึกให้ชำนาญนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดในการเลี้ยงฟุตบอลนะครับยิ่งเรามีความละเอียดในการเลี้ยงฟุตบอลมากแค่ไหนเนี่ยการเลี้ยงฟุตบอลของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งคล่องมากขึ้นนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ